せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
หนึ่งแค้นหนึ่งปรารถนา บทที่เก้าสิบสี่ นับตั้งแต่ฮ่องเต้น้อยทรงทราบว่านางพักอยู่ที่ตำหนักปี้เยี่ยก็หาเวลามาพูดคุยกับนางที่นั่นบ่อยๆ เจอกันหลายครั้งเข้าจึงคุ้นเคย ครั้นคลุกคลีอยู่ด้วยกันเป็นเวลานาน ฮ่องเต้น้อยเจ้าอี้ก็ทรงมองนางเป็นญาติสนิทที่ขาดมิได้ในชีวิตนี้ ถึงแม้มีบางครั้งที่เจ้าจิงรู้สึกริษยาโดยไม่มีสาเหตุ เพราะการปรากฏตัวของเจ้าอี้ทว่าจุดนี้กลับไม่ส่งผลต่อเจ้าอี้ที่ทรงทำตัวเป็นแผ่นยาหนังสุนัข คิดหาทุกวิถีทางเกาะติดนางอยู่ทุกวันไม่ยอมปล่อย พอเซินชัยเรากับคุณหนูอีกสองคน ได้ยินพระดำรัสของฮ่องเต้ ต่อให้ในใจรู้สึกไม่พอใจเพียงใด ก็ไม่กล้าแสดงความเกรี้ยวกราดต่อเบื้องพระพักตร์บัดนี้เห็นฝ่าบาททรงมีท่าทางปกป้องไปลั่วเจิง ขณะเดียวกับที่ทั้งสามนึกชิงชังอยู่ในใจ ก็จำต้องกล้ำกลืนฝืนทน ยอมรับผิดกับฝ่าบาท สุดท้ายหันหลังเดินหนีบหางกลับไป ด้วยสีหน้าเศร้าสลด พี่สาวไป ต่อไปหากพวกนางพูดจาไม่น่าฟังอีก เจ้าก็ทูลเสด็จย่า เสด็จย่าต้องออกหน้าช่วยเหลือเจ้าแน่นอนไปลั่วเจิงค้อมตัวลง คุกเข่าต่อเบื้องพระพักตร์ฮ่องเต้น้อย ยิ้มพลางกล่าวว่า เสด็จย่าของฝ่าบาท ตอนนี้ทรงรับหม่อมฉันเป็นธิดาบุญธรรมแล้ว หากเรียกพี่สาวต่อไป ดูไม่ค่อยเหมาะสมนะเพคะ แต่ว่าเราเรียกเจ้าพี่สาวไปจนชินแล้วนี่ นั่นสิเพคะ ก็แค่คำเรียกคำหนึ่งเท่านั้น ฝ่าบาทโปรดเรียกอะไร ก็เรียกอย่างนั้นเถิด เรื่องเมื่อครู่ต้องขอบพระทัยฝ่าบาทที่ทรงช่วยคลี่คลายสถานการณ์ให้หม่อมฉัน หากฝ่าบาทไม่มาปรากฏกายกระทันหัน ไม่แน่ หม่อมฉันอาจถูกคนพวกนั้นรังแก จนมีสภาพอย่างไรไม่รู้ ฝ่าบาทช่างร้ายกาจจริงๆเพคะเจ้าอี้ถูกไปลั่วเจิงยกยอเช่นนี้ พระพักตร์พลันเปล่งประกายมีชีวิตชีวาเหลือคณา พระหัตถ์เล็กของฮ่องเต้น้อย จับมือใหญ่ของไปลั่วเจิงเอาไว้แน่น รับสั่งอย่างกระตือรือร้นว่า พี่สาวไปวางใจ ต่อไปไม่ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น เราจะปกป้องเจ้าเอง ไปลั่วเจิงหัวเราะในใจ เด็กหนอเด็ก ช่างเอาใจง่ายเหลือเกิน แค่กล่าวคำพูดน่าฟังไม่กี่ประโยค ก็เอาใจอีกฝ่ายให้แย้มพระสวนยินดีได้แล้ว ตอนนี้เอง ไปลั่วเจิงที่หูตาว่องไว พลันได้กลิ่นอายอันตรายอันน่าประหลาด ฉับพลันที่เงยหน้าขึ้น นางมองเห็นท่ามกลางผู้คนที่เดินไปมา มีขันทีชราสีหน้าบึ้งตึงผู้หนึ่ง สายตาจับจ้องฮ่องเต้น้อยเขม็ง เห็นเขาสะบัดแขนเสื้อเบาๆทีหนึ่ง ลูกดอกที่ไม่สะดุดตาดอกหนึ่งก็ถูกสะบัดออกมา พุ่งตรงมาที่คอหอยของฮ่องเต้น้อยเจ้าอี้ เหตุการณ์เกิดขึ้นรวดเร็วเกินจะกล่าว ไปลั่วเจิงดึงฮ่องเต้น้อยไปด้านหลัง ชูสองนิ้วขึ้นหนีบลูกดอกที่พุ่งมาไว้ได้ด้วยการเคลื่อนไหวอันว่องไว ทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วมาก เร็วจนทำให้แขกเหรื่อในงานเลี้ยงเหล่านั้นไม่ทราบว่าเกิดเรื่องใดขึ้น คนเหล่านั้นยังไม่ทราบว่าเกิดอะไร ทว่าฮ่องเต้น้อยเจ้าอี้กลับรู้แจ้งแก่ใจ เพราะพระองค์ทอดพระเนตรเห็นอย่างชัดเจนว่าในมือของพี่สาวไปหนีบอาวุธลับที่ไม่รู้พุ่งมาจากทางไหนเอาไว้ พระองค์ตกพระทัยกลัว จนร้องออกมาเบาๆ ไปลั่วเจิงได้โอกาสตะโกนว่า มีคนลอบปลงพระชนม์ คุ้มกันฮ่องเต้ เสียงตะโกนเพิ่งสิ้นสุด นางก็พุ่งตัวออกจากฝูงชนที่กำลังตกตะลึงอยู่ในเหตุการณ์ราวกับบิน รีบไล่ตามขันทีชราที่เตรียมเผ่นหนีเพราะเห็นท่าไม่ดี เจ้าจิ่งที่สนทนากับขุนนางใหญ่สองสามคนอยู่ไม่ไกล พลันบังเกิดความตื่นตัว มองเห็นไปลั่วเจิงไล่ตามหลังขันทีชุดสีเทาไปอย่างปราดเปรียว ต่อหน้าต่อตากล่าวได้ว่าคนทั้งหมดในที่นี้ล้วนเป็นประจักษ์พยานของเหตุการณ์นี้อย่างแท้จริง ขันทีผู้นั้นนึกว่าตนเองเคลื่อนไหวรวดเร็ว เตรียมกระโดดขึ้นหลังคาหมายหนีไปให้ไกล กลับถูกไปลั่วเจิงสะบัดเมล็ดถั่วเหลืองเม็ดหนึ่งใส่ข้อพับขาของเขาอย่างแรงและแม่นยำ ขันทีผู้นั้นเจ็บปวดจนล้มลง ไปลั่วเจิงกระโดดอย่างรวดเร็วไปถึงตรงหน้าอีกฝ่าย เหยียบอีกฝ่ายไว้ใต้ฝ่าเท้าอย่างโหดร้าย ขันทีผู้นั้นเห็นท่าไม่ดี คิดกัดลิ้นปลิดชีพตนเอง กลับถูกไปลั่วเจิงบีบคางไว้ ฉีกชายกระโปรงออกมา ยัดใส่ปากขันทีผู้นั้นเสียก่อน ขันทีผู้นั้นเห็นว่าร้องขอความตายไม่สำเร็จ จึงชักมีดสั้นออกมาจากรองเท้าหุ้มข้อ เพียงแต่การกระทำนี้ยังไม่ทันเสร็จสิ้น มีดสั้นเล่มนั้นก็ถูกไปลั่วเจิงชิงไป แล้วแทงเข้าที่ต้นขาของขันทีผู้นั้นอย่างเหี้ยมโหดเสียก่อนขณะเดียวกันกับที่เลือดสดๆไหลทะลักออกมาขันทีผู้นั้นเจ็บปวดจนร้องโอดครวญไม่หยุดสูญเสียความสามารถในการเคลื่อนไหวโดยสิ้นเชิงยามนี้มีองครักษ์ฝ่าเข้ามาจับขันทีที่หมายลอบปลงพระชนม์ฮ่องเต้น้อยผู้นี้มัดมือมัดเท้าไว้ฮ่องเต้น้อยเจ้าอี้ได้รับการคุ้มกันแน่นหนาภายใต้การจัดการของเจ้าจริงส่วนตัวเขามุ่งตรงมาหาไปลั่วเจิงถามอย่างเคร่งเครียดเล็กน้อยว่า เจ้าได้รับบาดเจ็บหรือไม่ไปลั่วเจิงส่ายศีรษะไม่เพคะ เมื่อครู่เกิดเรื่องใดขึ้น หม่อมฉันไม่แน่ใจจู่ๆขันทีผู้นั้นก็ปาลูกดอกมาที่ฝ่าบาทท่าทางเหมือนต้องการปลงพระชนม์ตอนนี้คนร้ายถูกจับแล้วท่านอ๋องรีบมีรับสั่งลงไปให้ไต่สวนโดยละเอียดเถิดดูว่าแท้จริงแล้วใครเป็นผู้บงการอยู่เบื้องหลังเจ้าจิงพยักหน้าอย่างเคร่งขรึมเอ่ยด้วยเสียงอ่อนโยนกับนางว่า ชุดของเจ้าขาดแล้วให้นางกำนันพาเจ้าไปผลัดเปลี่ยนชุดใหม่เถิดส่วนทางฝ่าบาทข้าจัดคนคุ้มกันอย่างเข้มงวดแล้วไปลั่วเจิงจึงไปจากตำหนักเจ้าหยางอย่างแช่มช้าท่ามกลางสายตาไม่กล้าเชื่อของทุกคนแขกเหรื่อที่ได้เห็นเหตุการณ์เมื่อครู่กับตาตัวเองไม่มีใครไม่ตกใจอันอีจิ้นจูที่ไทเฮาเพิ่งรับไว้เป็นบุคคลร้ายกาจที่หาได้ยากยิ่งผู้หนึ่งเซินกูเฉินที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางฝูงชนสายตาจับจ้องตามแผ่นหลังของไปลั่วเจิงไปจวบจนอีกฝ่ายหายลับไปจากสายตาของเขาโดยสมบูรณ์จึงเหยียดยิ้มที่ไม่มีเหตุผลพร้อมกับความปรารถนาไม่สิ้นสุด ไปลั่วเจิงเจ้าน่าสนใจขึ้นทุกทีแล้วจริงๆผู้คนต่างนึกไม่ถึงว่าในงานเลี้ยงต้อนรับญาติดีๆงานหนึ่งจะมีนักฆ่าปรากฏตัวหมายลอบปลงพระชนม์ฮ่องเต้ได้เจ้าจิ่งมีบัญชาให้คนไต่สวนขันทีผู้นั้นในทันทีตอนแรกคนผู้นั้นเป็นตายอย่างไรก็ไม่ยอมเปิดปากสารภาพผิดต่อมาภายใต้การลงโทษขั้นสูงสุดขันทีผู้นั้นถึงยอมพูดออกมาอย่างโศกเศร้าเขามีนามว่าจางฝูไหลเหตุที่ลอบปลงพระชนม์ฮ่องเต้น้อยเพราะต้องการแก้แค้นแทนแม่ทัพเฉินแม่ทัพเฉินที่จางฝูไหลกล่าวถึงหาใช่ใครอื่นคือเฉินกวางเต๋อที่ถูกซุ่นจงฮ่องเต้ลดฐานะกลายเป็นชาวบ้านธรรมดาด้วยความพิโรธเมื่อหลายปีก่อน ตอนนั้นเฉินกวางเต๋อเพื่อกำจัดเจ้าจริง เขาลอบฆ่าเจียเทียนซื่อ หลอกล่อเจียชิงเทียน แก้แค้นให้บุตรชาย จัดฉากแสดงละครใส่ร้ายเจ้าจริง ต่อหน้าบรรดาขุนนางนับร้อย ต่อมาความจริงทั้งหมดถูกเปิดโปง ตระกูลเฉินไม่อาจต้านทานความพิโรธดุจอัศนีบาตของซุ่นจงฮ่องเต้ได้ ทรงช่วงชิงอำนาจทางการทหารของเฉินกวางเต๋อไป ก่อนจะถอดถอนยศขุนนางของเขา ซ้ำยังส่งหลี่กุ้ยเฟย ซึ่งเป็นน้องสาวของเฉินกวางเต๋อที่คอยช่วยเหลือจากภายในไปอยู่ที่ตำหนักเย็น ช่วงก่อนหน้านี้ ไทฮองไทเฮาประสบกับเหตุการณ์คนร้ายรอบปลงพระชนม์ องค์ชายเจ็ดต้องโทษหนักมิอาจอภัย ตามแนวคิดตัดหญ้าต้องถอนโคน เจ้าจิ่งจึงสังหารองค์ชายเจ็ดที่อยู่ไกลในที่ดินพระราชทานผืนเล็กให้ตายก่อน จากนั้นจงใจให้คนนำข่าวนี้ไปแจ้งกับลี่กุ้ยเฟยที่อยู่ในตำหนักเย็นได้ทราบ ไม่นานเรื่องที่สองแม่ลูกตายตามกันไป ก็แพร่ไปถึงหูของเฉินกวางเต๋อ หลายปีมานี้เฉินกวางเต๋อภายนอกสงบนิ่ง แต่ภายในใจคิดอยู่เสมอว่าจะพลิกฟื้นกลับมาในวันหนึ่ง ล้มล้างการปกครองของเจ้าจิ่งกับเจ้าอี้ สนับสนุนหลานชายของตนขึ้นครองบัลลังก์นึกไม่ถึงเจ้าฉินกลับตายอย่างกระทันหัน น้องสาวที่อยู่ในตำหนักเย็นก็แขวนคอตาย เฉินกวางเต๋อสะเทือนใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า จึงไปหอสุรา อาศัยสุราคลายทุกข์ สุดท้ายถูกคนเมา ซึ่งมีที่มาที่ไปไม่แน่ชัดกลุ่มหนึ่ง หาเรื่องทำร้ายจนตายอยู่ข้างถนน ก่อนที่จางฝูไหลจะเข้าวังมาเป็นขันที เคยได้รับความช่วยเหลือจากเฉินกวางเต๋อไม่น้อย เขาสาบานด้วยชีวิต จะขอใช้ความภักดีทั้งชีวิตนี้ ชดใช้บุญคุณให้กับตระกูลเฉิน ต่อมาเฉินเจียลี่ น้องสาวของเฉินกวางเต๋อ ถูกซุ่นจงฮ่องเต้ รับเข้าวังมาแต่งตั้งเป็นลี่กุ้ยเฟย เฉินกวางเต๋อจึงใช้เงินติดสินบน ให้จางฝูไหลได้เข้าวัง ไปแฝงตัวอยู่ในวังหลัง ด้านหนึ่งคอยคุ้มครองความปลอดภัยของน้องสาว อีกด้านหนึ่งคอยสังเกตทิศทางความเคลื่อนไหวในวังแทนเขา ความจริงพิสูจน์ชัด จางฝูไหลเป็นคนมีความสามารถอยู่บ้างอย่างแท้จริง นับตั้งแต่เข้าวังมา จากขันทีที่ไม่สะดุดตาแม้แต่น้อยผู้หนึ่ง ถูกสนับสนุนให้เป็นรองหัวหน้าผู้ดูแลห้องเครื่อง เป็นกรณีพิเศษ เหตุไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องกับตระกูลเฉิน จางฝูไหลเห็นอยู่กับตาร้อนอยู่ในใจ เดิมทีเขาคิดจะใช้ประโยชน์จากฐานะของตนเอง ลงมือจากพระกยาหารของไทฮองไทเฮากับฮ่องเต้ทำให้คนที่ทำร้ายตระกูลเฉินจนหมดสิ้นเหล่านี้ถูกยาพิษตาย จนใจที่พระกายาหารของเจ้านายแต่ละตำหนักล้วนมีผู้ดูแลเฉพาะ ส่งผลให้เขาไม่มีโอกาสลงมือ จวบจนข่าวที่เฉินกวางเต๋อถูกขี้เมากลุ่มหนึ่งทำร้ายจนตาย แพร่มาถึงหูของเขา ในที่สุดจางฝูไหลที่อดทนจนมิไหวก็โกรธเกรี้ยว เขาต้องการแก้แค้นให้ตระกูลเฉิน ต่อให้มิอาจล้มเจ้าจริง ก็ต้องทำให้เชื้อพระวงศ์ชดใช้อย่างสาหัสให้ได้ เป้าหมายของการชดใช้นี้ คือฮ่องเต้น้อยผู้อ่อนแอ ที่ไม่มีแม้กระทั่งเรี่ยวแรงจะมัดไก่สักตัว เมื่อฮ่องเต้น้อยสิ้นพระชนม์ ไทฮองไทเฮาต้องโทมนัสสุดแสน ไม่ว่าเจ้าจิ่งจะแข็งแกร่งเพียงไหน หากไทฮองไทเฮาทรงล้มลงเมื่อใด สำหรับเขาแล้วต้องเป็นเรื่องสะเทือนใจอย่างใหญ่หลวงแน่นอน น่าเสียดาย แผนการของจางฝูไหลฟังดูไม่เลวอย่างยิ่ง กลับนึกไม่ถึงว่าไปลั่วเจิงจะโผล่มากลางคัน ทำลายแผนการที่เขาคิดว่าวางไว้อย่างดีจนพังพินาศ ส่วนไปลั่วเจิงที่ช่วยฮ่องเต้เอาไว้ต่อหน้าทุกคน กลายเป็นจุดรวมสายตาของฝูงชนอีกครั้ง ชื่อเสียงโด่งดัง ฐานะสูงขึ้นทวีคูณ หลังเรื่องนี้ผ่านไป ฮ่องเต้น้อยเจ้าอี้ ทรงมองไปลั่วเจิงเป็นแบบอย่าง ความเลื่อมใสของพระองค์โดยสมบูรณ์ ขอเพียงทรงมีเวลา ก็จะมารบเร้านางสอนวรยุทธ์ให้พระองค์ ความจริง ในวังได้เชิญอาจารย์สอนวรยุทธ์มาให้เจ้าอี้อยู่แล้ว แต่เป็นเพราะเจ้าอี้คือฮ่องเต้ผู้เป็นที่เคารพ อาจารย์สอนวรยุทธ์เหล่านั้น มีวรยุทธ์ติดตัวเสียเปล่า กลับมิกล้าเข้มงวดกับฮ่องเต้น้อยมากนัก ถึงอย่างไรการเรียนวรยุทธ์ก็เป็นภาระหน้าที่อันยากลำบากเรื่องหนึ่ง แม้ฮ่องเต้น้อยตั้งพระทัยเรียนรู้มาโดยตลอด แต่ครั้นถูกเคี่ยวเข็ญหนักเข้า น้ำพระเนตรก็คลอเบ้า เผยท่าทีเปราะบางอ่อนแอให้เห็น บรรดาอาจารย์สอนวรยุทธ์กลัวว่าตนเองจะเข้มงวดเกินไป จนทำร้ายฮ่องเต้น้อยเข้า ดังนั้นยามสอนวรยุทธ์ต่างก็ลืมตาข้างหนึ่ง ปิดตาข้างหนึ่งมาโดยตลอด นานวันผ่านไป สิ่งที่ฮ่องเต้น้อยทรงเรียนรู้ได้ จึงมิมีสิ่งใด นอกจากท่วงท่าอันงดงาม แต่ใช้งานไม่ได้จริง มิได้เรียนรู้วรยุทธ์ที่แท้จริงแม้แต่น้อย แน่นอน อาจารย์สอนวรยุทธ์เหล่านั้น เพื่อเอาพระทัยฮ่องเต้ จึงหาขันทีหลายสิบคนมาเป็นเพื่อนฝึกวรยุทธ์ให้ฮ่องเต้น้อย ได้ทรงเตะต่อยระบายอารมณ์ตามพระทัย ดูเพียงผิวเผิน ฮ่องเต้พระชนมพรรษายังน้อย ก็สามารถทำร้ายขันทีน้อยสิบกว่าคน หรือหลายสิบคนจนร้องเจ็บปวดโอดโอยมิหยุดได้ ในความเป็นจริง ขันทีน้อยที่บรรดาอาจารย์สอนวรยุทธ์หามาเหล่านั้น เป็นเพียงเพื่อนเล่นสนุกของฮ่องเต้น้อย เพื่อความบันเทิงเท่านั้น แม้เจ้าอี้จะมีพระชนมพรรษาไม่มาก ทว่าไหวพริบกลับมีไม่น้อย นานวันเข้าย่อมรู้ว่าอาจารย์สอนวรยุทธ์กับบรรดาขันทีน้อยที่ฝึกวรยุทธ์เป็นเพื่อนพระองค์เหล่านั้นกำลังล้อพระองค์เล่นอยู่ชัดๆ พระองค์ไม่พอพระทัย แต่ก็มิอาจแสดงออกมาได้ ทรงทำได้เพียงเก็บงำความโกรธเอาไว้ ไล่อาจารย์สอนวรยุทธ์กับขันทีน้อยที่มาฝึกวรยุทธ์เป็นเพื่อนเหล่านั้นไปจนหมดสิ้น พร้อมทั้งตัดสินพระทัยว่าต่อไปจะไม่ทรงเรียนวรยุทธ์อีก กระทั่งทอดพระเนตรเห็นไปลั่วเจิง จับจางฝูไหลที่ลอบปลงพระชนผู้นั้นมาลงโทษตามกฎหมายได้ในเวลาอันสั้น ถึงได้จุดประกายความคิดให้ฮ่องเต้น้อยมีพระประสงค์เรียนวรยุทธ์ขึ้นมาอีกครั้ง ฝ่าบาทเรียนวิชาความรู้เพิ่มเติมอีกสองสามอย่าง หาใช่เรื่องเลวร้ายไม่ แต่วรยุทธ์มิใช่สิ่งที่ทุกคนจะร่ำเรียนได้ ไม่เพียงต้องลำบากเหน็ดเหนื่อย ยังต้องมีความยืนหยัดยาวนาน เกิดย่อหย่อนเมื่อใด สิ่งที่ร่ำเรียนมาก็จะสูญเปล่า เช่นนี้แล้ว พระองค์ยังมีพระประสงค์จะเรียนกับหม่อมฉันอีกหรือเพคะ จนแล้วจนรอด ไปลั่วเจิงก็ยังรู้สึกว่าเจ้าอี้มีฐานะสูงส่ง เป็นถึงโอรสสวรรค์ ข้างกายมีผู้คนนับพันนับหมื่น คอยคุ้มครองความปลอดภัย ไม่มีความจำเป็นต้องลำบากเหน็ดเหนื่อยเช่นนี้ นึกไม่ถึงฮ่องเต้น้อยจะทรงยืนกรานว่า พี่สาวไปวางใจเถิด ในเมื่อเราตัดสินใจจะเรียนวรยุทธ์กับเจ้า ย่อมเตรียมตัวพร้อมทุกอย่างแล้ว เห็นฮ่องเต้น้อยทรงยืนกรานเช่นนี้ ไปลั่วเจิงจึงล้มเลิกความคิดที่จะโน้มน้าวฮ่องเต้น้อยต่อไป ถึงอย่างไร ระยะนี้นางก็มีเวลาว่าง ฉวยโอกาสนี้สานสัมพันธ์กับฮ่องเต้น้อย มีผลดีต่อตระกูลไปในภายภาคหน้าอย่างแน่นอน เช่นนี้แล้ว หลังเสร็จจากเข้าเฝ้ายามเช้า เจ้าอี้จึงมายังลานฝึกวรยุทธ์อย่างแข็งขัน ตั้งพระทัยฝึกฝนท่านั่งม้า ตามวิธีการที่ไปลั่วเจิงสอนพระองค์ ด้วยความตั้งพระทัยอย่างยิ่ง แม้ว่าการฝึกท่านั่งม้าจะน่าเบื่อและไม่สนุก แต่มันเป็นพื้นฐานที่คนเรียนวรยุทธ์ทุกคนต้องฝึกให้ชำนาญ มีเพียงการยืนท่านั่งม้าให้มั่นคงเท่านั้น ยามต่อสู้กับศัตรู ร่างกายท่อนล่างจึงจะทรงตัวได้ดีไม่ล้มลงโดยง่าย ในช่วงสองสามวันแรกพระเพลาของพระองค์ยามย่อลงยังสั่นตลอดเวลาพระเสโทไหลย้อยมีอยู่หลายครั้งที่เกือบทรงยืนไม่อยู่ไปลั่วเจิงมิได้บังคับพระองค์เพียงกล่าวกับพระองค์อย่างอดทนว่าหากพระองค์ทรงคิดล้มเลิกตอนนี้ยังทันฮ่องเต้น้อยทรงทรมานจนพระพักตร์คล้ายจะทรงพระกันแสงสุดท้ายมิรู้ทรงนึกเพี้ยนอะไรทรงกัดพระทนฝืนอดทนทำภารกิจที่ไปลั่วเจิงมอบหมายให้พระองค์ทำจนสำเร็จทั้งหมดฮ่องเต้น้อยถูกฝึกฝนพละกำลังเช่นนี้อยู่ทุกวันพระองค์ทรงพบว่าเมื่อทำท่านั่งม้าอีกครั้งพระเพลาทั้งคู่ไม่เพียงไม่สั่นเข้าเฝ้ายามเช้าในวันถัดมายังหารือข้อราชการกับบรรดาขุนนางใหญ่เหล่านั้นได้อย่างมีชีวิตชีวาเต็มเปี่ยมสดชื่นแจ่มใสถึงตอนนี้ความสนใจที่ฮ่องเต้น้อยทรงมีต่อการฝึกวรยุทธ์ จึงยิ่งลึกซึ้งเข้มข้นวันนี้ฮ่องเต้น้อยทรงฝึกเหยียบเสาดอกเหมยที่ลานฝึกวรยุทธ์ตามปกติเหมือนเช่นเคยพระองค์ทรงได้ยินเสียงที่แฝงความสัพยอกดังขึ้นนอกลานฝึกวรยุทธ์ โอ้นี่มิใช่ฝ่าบาทกับอันอีจิ้นจู่หรอกหรือเมื่อครู่อยู่ไกลเกินไปมิกล้าระบุชัดนึกไม่ถึงพอเดินเข้ามาดูใกล้ๆจะเป็นท่านทั้งสองจริงๆไปลั่วเจิงกับฮ่องเต้น้อยมองไปตามเสียงเห็นสตรีที่ปรากฏกายอยู่นอกลานฝึกยุทธแต่งกายด้วยสีสันสดใสแพรวๆทั้งที่อยู่ห่างกันไกลแต่กลิ่นหอมฉุนจมูกที่โชยมาจากร่างกายของนางกลับอบอวลไปทั่วทั้งลานฝึกทำให้ผู้ที่ได้กลิ่นนี้มีความรู้สึกอยากจามยิ่งนักเมื่อมองดูให้ดีสตรีนางนี้มิใช่ใครอื่นคืออู่ไท่เฟยที่เห็นไปลั่วเจิงแล้วขัดหูขัดตามาตลอดครั้งก่อนที่ไทฮองไทเฮาทรงจัดงานเลี้ยงต้อนรับธิดาบุญธรรมที่ตำหนักเจ้าหยางอู่ไท่เฟยอ้างว่าตนเองไม่สบายจึงมิได้ออกมาร่วมอวยพรแสดงความยินดีแต่อย่างใดทว่าหลังจากนั้นนางก็ได้ทราบจากปากของบ่าวรับใช้ข้างกายไปลั่วเจิงที่น่ารังเกียจได้หน้าได้ตาอีกครั้งในงานเลี้ยงก่อนหน้านี้ช่วยพระชนชีพไทฮองไทเฮาไว้ได้ที่นอกเมืองครั้งหนึ่งตอนนี้ช่วยพระชนชีพฮ่องเต้น้อยไว้ต่อหน้าผู้อื่นอีกเช่นนี้แล้วฐานะในวังหลวงของไปลั่วเจิงจึงพุ่งสูงเทียมฟ้าทำเอาฮูหยินผู้เฒ่าเซินจวนกัวกงขุ่นเคืองจนเข้าวังไปหาอู่ไท่เฟยนินทาว่าร้ายไปลั่วเจิงหลายครั้งหลายครา หากนับตามลำดับญาติ อู่ไท่เฟยต้องเรียกฮูหยินผู้เฒ่าเซินว่าท่านน้า ตอนแรกเหตุที่นางถูกซุ่นจงฮ่องเต้เลือกเข้าวังเป็นนางสนมได้ กว่าครึ่งเป็นเพราะการสนับสนุนและการส่งเสริมของตระกูลเซิน น่าเสียดาย ท้องของอู่ไท่เฟยไม่ได้ความ เข้าวังมาหลายปี ไม่เคยตั้งครรภ์เลือดเนื้อเชื้อไขของราชวงศ์ ต่อให้ตระกูลเซินคิดอาศัยอำนาจ ช่วยโอรสของอู่ไท่เฟยขึ้นครองบัลลังก์ก็ยังไม่มีโอกาส ทว่าเป็นเพราะอู่ไท่เฟยไม่มีโอรสเคียงข้าง นางถึงมีชีวิตอยู่ในวังหลังได้อย่างปลอดภัยไร้บาดแผล แม้ว่าอำนาจของนางในวังหลังเทียบกับไทฮองไทเฮามิได้ แต่เนื่องด้วยมีตระกูลเซินคอยหนุนหลัง ก็เพียงพอกับการทำให้มีชีวิตอยู่ที่นี่เสมือนปลาได้น้ำแล้ว กล่าวได้ว่าอู่ไท่เฟยกับตระกูลเซินเหมือนตั๊กแตนสองตัวที่อยู่บนเชือกเส้นเดียวกัน หากมีเกียรติก็มีเกียรติด้วยกัน หากเสื่อมเสียเกียรติก็เสื่อมเสียเกียรติด้วยกัน ตอนนี้ฮูหยินผู้เฒ่าเซินมองไปลั่วเจิงเป็นตะปูตำตา เสี้ยนหนามตำใจ ในฐานะที่เป็นพันธมิตรกับตระกูลเซิน อู่ไท่เฟยย่อมมิอาจนิ่งดูได้ ที่แท้ไท่เฟยนี่เอง ไม่ทราบว่าไท่เฟยเสด็จมาที่นี่ ขอประทานอภัยเพคะ ในใจของไปลั่วเจิง ถึงแม้ไม่ชอบอู่ไท่เฟย แต่นางยังอยู่ในวังหลวง สถานที่อันสำคัญ คำพูดพิธีรีตองบางอย่าง จึงยังจำเป็นต้องพูด
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย
หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ